ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความผิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจําวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจําวันเรื่องรลวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจําวันมื้อนี้พบกันในวันที่16มิถุนาในหัวข้อเรื่องที่มีซอว่าตังพระเยซู และพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกน้องจะมาเหยนหูและสามัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยฮันบทที่8ข้อที่27เ,เจ็ถึงข้อที่32พระธรรมโยฮันบทที่8ปข้อที่27เ,เจ็ถึงข้อที่32ก็ได้ปรากฏเรื่องราวาและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ พวกเขาบได้เข้าใจว่าพระเยซูเจ้ากาลังกล่าวแก่พวกเขาถึงพระบิดาเจ้าดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงกล่าวต่อพวกเขาว่าเมื่อใดพวกเจ้าทั้งหลายยกบุตรมนุษย์ขึ้นแล้วเมื่อนั่นแหละพวกเจ้าจึงจะหูว้ว่าเฮาเป็นผู้ที่เฮาเป็นแล้วพวกเจ้าก็จะหูว้ว่าเฮาบบได้เหตุสิ่งใดตามใจของเฮาเอง แต่เฮาก่าตามที่พระบิดาเจ้าได้สอนให้เฮาก่าเท่านั้นพระองค์ผู้ที่ได้ไสเฮามาก็สถิตยอยู่กับเฮาพระองค์บ่เคยปะปล่อยเฮาให้อยู่ผู้เดียวเพราะเฮาเหตุตามความประสงค์ของพระองค์อยู่เสมอมีหลายคนที่ได้ยินพระเยซูเจ้ากล่า,กาวคำเหล่านี้ก็ได้เสื่อในพระองค์ดังนั้นพระเยซูเจ้าจึงกล่าวต่อพวกยิวที่เสื่อในพระองค์ว่า ถ้าพวกเจ้าตั้งมั่นอยู่ในถ้อยคำของเราพวกเจ้าก็เป็นสาวกของเราแล้วพวกเจ้าก็หูจักความจริงและความจริงนั่นจะเหดให้พวกเจ้าเป็นอิสระ เมื่อมูของคอยซื้อมาร์ตได้พบกับทามิตในการศึกษาพระคำพีนางสังเกตว่าพวกนางเบิงบ่คอยมีอย่างจะคือกันหลายแต่มาร์ก็ยอมเป็นเพื่อนกับนางและก็ได้เฮียนบทเรียนที่มีค่าจากเพื่อนใหม่ทามิตบ่เคยเข่าห่วมการศึกษาพระคำพีและนางบ่คอยเข้าใจสิ่งที่ผู้หญิงคนอื่นว่า,าถึงกันในการเฮียนที่ว่า พระเจ้าทรงสื่อสารกับพวกเขาเจ้านี่เป็นสิ่งที่นางบบเคยมีประสบการณ์มาก่อนนางปรารถนาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าและนางได้ลงมือเหตุบางสิ่งต่อมาโบดุลนางบอกกับมาร์ตว่าค่อยวางตังอี้ไม้เก่าๆอันหนึ่งไว้ข้างๆและทุกเทื่อที่ค่อยศึกษาพระคัมภีร์ค่อยจะขอให้พระเยซูมานั่งทีตั้งอี้นั่น ทามิตอธิบายต่อไปว่าเมื่อใดก็าตามที่มีข้อพระคำพีสัมผัสใจนางจะใส่สอเขียนพระคำข้อนั่นเถิงตังอี้มันกลายเป็นตังพระเยซูที่แสนพิเศษและนางเขียนจนเต็มพื้นทีด้วยข้อความจากพระเจ้าที่มาถึงนางโดยโกงจากพระคำพีมาร์ตบอกว่าตังพระเยซูได้เปลี่ยนแปลงสีวิตของทามิต นางเติบโต่ายวิญญาณเพราะพระคัมภี์ได้กลายเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวของนางท่านผู้ฟังที่ขลรบขณะทีพระเยซูเจ้าทรงสนทนากับผู้เสือสาวหยิวพระองค์กล่าวว่าถ้าพวกเจ้าตั้งมั่นอยู่ในถอยคำของเขาพวกเจ้าก็เป็นสาวกแท้ของเขาแล้วพวกเจ้าจะหู้จักความจริงความจริงนั่นจะเหดให้พวกเจ้าเป็นอิสระ ให้เฮายึดมั่นในพระคำของพระองค์บ่ว่าจะเป็นการเขียนโค้พระคำพีเทิงตังอี้การท่องจำหรือน้ำไปปฏิบัติความจริงและสติปัญญาจากพระคำของพระเยซูเจ้าจะช่วยให้เฮาเติบโตในพระองค์และเหตให้เฮาเป็นอิสระ ท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าเจ้าสามารถเหยนหู้สติปัญญาจากพระคัมภีร์ได้หลายขึ้นและเป็นประจำได้ด้วยวิธีใดพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าทรงสวยเจ้าให้เข้าใจพระคำภี์อย่างใด แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานพระเจ้าเอ๋ยขอทรงสวยเฮาให้มีความสัมพันธ์สนิดกับพระองค์ลายขึ้นผ่านทางพระปัญญาของพระองค์จากพระคัมภีร์และขอให้สิ่งที่เฮียนหู้ส่วยให้เฮาเติบโตเหมือนพระเยซูเจ้าหลายขึ้นทุกมืออธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสเจ้าอามน